Art Toy Lover หรือ Vintage Toy มาแรงมาก โลกของกระแสผ้าไทยก็มาแรงมาก ก็เลยเป็นที่มาของซีซั่นที่ 2 ซีซั่นที่ 2 เมื่อกี้ที่ดูในทีวีนะคะ ต้องบอกว่าดูใน TVC เนี่ย อาจจะไม่ครบถ้วน ผู้ว่าก็อาจจะมาบอกให้ฟังนิดนึงนะคะว่าในแต่ละโซนเนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง ในการจัดDNA Travel Fair ในครั้งนี้นะคะ เราจัดวันที่ 9 10 11 12 4 วันไม่อยากให้พลาดเลยสักวันนะคะ เราจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุก
จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้เพื่อทททครับ ขอให้การท่องเที่ยวเฉพาะยะลาเนี่ยจงเจริญครับ
ยก
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
นี่ ยกมาให้เลย
เนี่ยทำให้ชิมกัน วัตถุดิบแต่ละอย่างสามารถ tracking ไปได้ถึงเกษตรกร หรือผู้ผลิต หรือ ในเรื่องของ recipe ว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ประชุมสิริกิติ์ในช่วงตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครับ ซึ่งในแต่ละโซนเนี่ยเราก็มีทั้ง ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เป็นคนวางใน หาพื้นที่ที่ดีนะครับตัว subculture ที่เข้ามาในแต่ละโซน เพื่อที่จะให้นักเที่ยวได้มีโอกาสเลือกนะครับแล้วเข้ามาก็ขอเรียนเชิญครับให้อาจารย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติม